สวัสดีครับผมช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับ จอดพักรถครับตอนนี้เราถึงอำเภอ ปราสาทครับจอดอยู่ปั๊ม นิคมปราสาทครับตอนนี้ครับเพื่อให้ลูกๆเพิ่นเจ็บท้องครับจะเข้าห้องน้ำ บอกว่าพ่อแวะปั๊มให้หนูเนี่ยเด้อว่าซั่น ปวดท้องแห้งว่าซั่นครับ ก็จอดมาเรื่อยๆอยู่ครับแต่ลูกมันบ่ได้ลงเนาะเมื่อกี้ผมก็จอดเติมน้ำมันอยู่ปั๊มพีที เรือ ลงมาลูกลงมาลงมา พอดีได้เช็คเบิ่ง ล้อเบิ่งเรือรถ ถุงลมฝั่งนี้ สูงเดี๋ยวเอาลงอีกนิดน้อยนึงนะครับ เอาลงอีกนิดน้อยนึงอยู่ครับ ปั๊มปตท.นิคมปราสาทครับผม อยากเอียงขวานิดนึงอยู่ครับ เดี๋ยวลงจะน้อยหนึ่งครับ เอาลงเพื่อละ2 เกี่ยว3 เกี่ยว จนกว่าจะเข้าที่ครับเพราะว่าการตั้งถุงลมก็จะ บาดนิดนึงจะน้อยอยู่ ถือว่าปกติอยู่ครับผม ปกติ น็อตล้อน็อตยางกับปกติครับน็อตล้อก็ปกติเดี๋ยวลูกๆไปห้องน้ำครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ป๋าโก้นรากูลทัว อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงครับ คาถาหนารถเท่าครับผม เมื่อกี้ก็ ตอนอยู่โชคชัยพอดี ผ่านมาเห็นรถอาจารย์การชัยวิไลศิลป์ จอดล่อรถยกอยู่ก็ได้คลิปครับ แต่ว่ารีบถ่ายบ่ได้พอ8นาทีครับได้6นาทีครับก็อัพให้พี่น้องเบิ่ง จักโฆษณาสิเข้าบ่เข้าก็บ่เป็นหยังครับผม ก็ฝากพี่น้องเด้อครับ ติดตามคลิปให้ผมหน่อยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับ ยูทูบเบอร์เบอร์ใหม่เนาะ มือใหม่ครับคนติดตามยังบ่ทันถึงหมื่นครับ เดี๋ยวผมกลับอุบลเดี๋ยวผมไปหาเครื่องใหม่เครื่องมือดีๆครับ โทรศัพท์หาโทรศัพท์หา เน็ต เดี๋ยวจะไปผูกเน็ตใหม่ครับ เอา เน็ตที่มันมีความแรงหน่อยจักหน่อยเนาะพอได้อัพได้รวดเร็วทันใจแน่ ครับผม ทุกอย่างต้องมีการลงทุนเนาะครับ ครับผมเพื่อคุณภาพครับผม เพราะว่าคลิปหน้าเวทีผมยังบ่ทันกล้า อัดอัพหลายปานใดเพราะว่าโทรศัพท์ผมมันเสียงแตกครับ เสียงแตกแล้วย้านพี่น้องรำคาญครับผม เดี๋ยวผมได้ iPhone ก่อนเดี๋ยวผมสิเอาคลิปหน้าเวทีคลิปเช็คซาวด์หรืออาจจะมีการไลฟ์สด ให้ FC ได้เบิ่งครับผม ผู้ติดตาม จะเพิ่มขึ้นทันทีเลยครับคันมีไลฟ์สดเนาะครับเนาะ ถ้ามีไลฟ์สดด้วยครับผม โอ้ รถใส่แกบเปล่าครับ ลงมาซื้อกับข้าวกับน้ำ ดูหน้าร้าน รอลูกๆเข้าห้องน้ำกันครับ มีคนหนึ่งมั่งลูกลงนำ น่าจะมีคนหนึ่ง เบิ่งให้พ่อเนี่ยเบิ่งให้พ่อนะมันในลูก ดูให้ด้วย ดูให้ด้วยดูคนให้ด้วยว่าลงไม่ลงไหม โอเคครับอาจจะลงแค่สองคนเห็นขึ้นมาสองคน ปั๊มปตท.นิคมปราสาทครับผม เหลือระยะทางอีกประมาณ100กว่ากิโลครับ อำเภอปรางกูนะครับ ปั๊มข้างปั๊มครับสนามข้างปั๊มปตท.ปรางกูครับ จะได้ก็ฝากพี่น้องอยู่ไกลก็ ไปเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ได้ครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมมาแรง เรียนภาคอีสานจะสอดแจ้งครับเมื่อคืนในตี 4ครับอยู่ตลาด เทิดไทยครับ ตี 4ครับเลิกเมื่อคืนนี้คนหลายเอื้อนครับหลาย FC สาวน้อยไปเรียนเมืองใดนี่คนเยอะครับ คนเยอะมากเลยครับผม บรรยากาศภายในรถครับผม ปกติลูกอมแอมกันเพิ่นมาเพิ่นก็สิประมาณนั่งประมาณนี้แหละครับผม ถ้าเพิ่นมาครับพอครับมาเอาคอนเทนต์นั่งรถทัวร์ครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ไปแล้วเดินทางต่อครับ ปลายทางอำเภอปรางกู่ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับป๋าโก้ ลำเพลิน Official กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ โฆษณาด้วยครับเด้ออย่ากดผ่านนะครับ เบิ่งโฆษณาให้นำนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมอัปเดตสถานการณ์ สวัสดีครับ